สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านสุผู้สุคนนะครับเนาะพ้อกันอีกแล้วพี่น้องเอ้ย พ้อกันยามใดก็พาแต่พี่น้องไปไร่ไปสวนเนาะครับเนาะ มื้อนี้บ่ไปสวนธรรมดาที่พี่น้องมีกล้องไปนำสิพาพี่น้องไปกู้มันแก้วนะครับเนาะกู้มันแก้ว เป็นระยะเวลาที่ปลูกไว้ก็อยู่ที่ห้าเดือนเนาะครับเนาะ ห้าเดือนแล้ว มื้อนี้ก็ได้เวลาที่ต้องมาเก็บเกี่ยวมากู้ผลผลิตเนาะครับเนาะ ก็เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาพี่น้องก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง Facebook และก็ YouTube เนาะครับเนาะช่อง Facebook ก็ช่องเกษตรอีสานฟาร์มเนาะครับเนาะ แล้วก็ช่อง YouTube ก็เป็นช่องอีสานพลัดถิ่น Channel เนาะครับเนาะ ก็ไปเบิ่งกันพี่น้องบาดที่นี่ใกล้ ใกล้จะมาถึงสวนแล้วเนาะครับเนาะ ไป ไปเบิ่งกันพี่น้อง เว้าผิดเว้าถูกก็ขอโทษขออภัย เอฟ ซี ทุกๆท่านสุผู้สุคนคือเก่าเนาะครับเนาะ <laughs> ตื่นเต้นพี่น้องถ่ายคลิปแต่ละคลิปนี่ตื่นเต้นตลอดนะครับเนาะ นี่เด้ปลามันแก้วผมเนาะ นี่แหละปลามันแก้วผมหกหกนี่แหละ ก่อนที่จะ เก็บมันแก้วเลยผมจะรื้อเครือมันออกก่อนเด้พี่น้องเอ้ย รื้อเครือมันออกเบิดแล้วเราจงเก็บเกี่ยวได้เนาะครับเนาะ เอากล่องมานำสองกล่อง ปานเพิ่นที่ได้หลายฮอดสองกล่องเนาะครับเนาะ มาไอ้ถ่าบ่วันพี่น้องเดี๋ยวว่าวันตามหลังมาเนาะครับเนาะนี่ ทั้งหมดนี่แหละสองแปลง อันนี้ต้นหัวไชเท้าผมพี่น้อง เป็นหัวแล้วเด้หัวไชเท้าก็ได้นั่นน่ะ หัวมันก็ยังบ่ได้ใหญ่คักเนาะครับเนาะกะหล่ำปีก็เริ่มห่อแล้ว ห่ออุ้มลุ่มอิ่มดิมแล้ว พ่อใหญ่เรามาฉีดยาให้เรื่อยตัวหนอนมันหลาย ผักกาดไอ้ขาวก็มีห่อแหน่บ่มีห่อแหน่เนาะครับเนาะมันบ่งามพี่น้องส่วนทางหมุนมันตาย ไปเบิ่งดู มันหนอนหลายอีหลีพี่น้องปีนี้เอาบ่อยู่เลยเนาะครับเนาะ เนี่ย เริ่มจะห่อแล้วล่ะใบใหม่ใบแห้งเบิดครับ นี่พี่น้องเริ่มจะห่อแล้ว ต้องมาสำรวจเบิ่งเรื่อยเด้ สำรวจเบิ่งหามีหนอนเขาก็ได้ นั่นเนาะ ได้ฉีดยาฆ่าประมาณนั้นล่ะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวหาเครื่องมือก่อนบาดที่นี่ ไปลุยกันพี่น้องบาดที่นี่ ตาบ่แตกพี่น้อง มีหัวบ่น้อมันเขียว ใช่เหรอ คือบ่มีหัว โอ้ย เขียวคือบ่มีหัว มันไม่มีหัวเลย หัวมันเขียว เป็นหัวยี่นอกพยาง หัวมันเขียวหัวหน่อย บ่ค่อยเป็นหัวพี่น้องปีกายนี่เป็นหัวดีกว่า โอ้ย มันไม่เป็นหัวเลยพี่น้อง นี่จะติ่งนี่ไง พอแล้วหัวนี่พี่น้อง ซ้ำทุบเขา เสื่องไว้กินได้นี่พี่น้อง บ่เสื่องไว้บ่ได้ เสียค่าผ่านด่าน ค่าผ่านด่านนี่บ่ต่ำกว่าสิบหัวแล้วนี่ นี่ก่อน ซุมหัวใหญ่ๆงามๆไว้ถ้ากินตัวเนาะ ให้เขาเบิดมันบ่ไหวแล้วเนาะพี่น้อง มันไม่มีหัวพี่น้องเลย <laughs> ในรังเดียว เนี่ย ผลผลิตปีนี้ขี้ไล่แห้งพี่น้องเลยในรังเดียวนะครับเนาะมันเขียว โอ้ยขาดทุนพี่น้อง ปีกายได้สามลังสามลังบักใหญ่ซ้ำนี่แหละสาม สามลังแบบนี้แหละพี่น้องปีกาย ปีนี้บ่ไหว ขาดทุนพี่น้องเลย เอาพูละพี่น้องมาที่นี่เอาไว้เจอกันปีหน้าเนาะครับเนาะสำหรับมันเขียวพี่น้อง สวัสดีครับ